สวัสดีครับผมต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง YouTube อุเทนเพชรลำเพลินครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็น live อี พี พิเศษครับวัน Happy Birthday แม่พร ภิรดีนะครับ ตอนนี้ จุดเทียนแล้วพี่น้อง
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. วันนี้ ถือว่าเป็นวันดี ของผู้บริหาร ของหัวหน้าสาวผู้นำทีมงานพร ภิรดี ขอให้มีความสุข
ครับสวัสดีครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้เป็น
ไปครับเชิญเชิญ
ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินพร้อมกับเสียงสวรรค์
ไปครับพี่น้องเรา birthday ร่วมกัน
ครับวันนี้วันคล้ายวันเกิดนะครับ ถือว่าเป็น นิมิตหมายดี วันคล้ายวันเกิดของ เป็นแม่ทัพใหญ่ แม่ทัพใหญ่ของเรา ตั้งแต่ก่อร่างสร้างตัวมา ตั้งแต่อยู่น้ำกันมา ยี่สิบกว่าปีครับ แล้วก็ มาสร้าง วงหมอลำเพชรลำเพลินก็ ถือว่าฤดูกาลที่สาม นะครับฤดูกาลที่สามแล้ว ใกล้จะถึงฤดูกาลที่สี่ฟันฝ่าอุปสรรคหลายสิ่งหลายอย่างมากจนฮอด จากวันนั้นถึงวันนี้ครับ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่ได้ราบรื่น แต่ว่ามาถึงวันนี้ นะครับ พยาบาลสายจวดพร้อมกับครอบครัว เอาลูกๆลูกๆนะครับเพชรลำเพลินของเราเชิญเลยนะครับทุกคนเลย ดีใจมากผมดีใจ อาจารย์นักดนตรีศิลปินนักร้องนักแสดงแล้วก็ญาติญาติญาติมาจากในบ้านแพงนะครับพี่สาวท่านผู้ช่วย แล้วก็พี่น้องที่อยู่หลังเวทีและครอบครัวเพชรลำเพลินที่อยู่ในไลฟ์ทุกๆท่าน มื้อนี้ถือว่าผม ในนามผู้บริหารสองเซียวสายจวดนี่แหละพร้อมกับลูกๆขอเปลี่ยนตัวแทน ขออวยพรชัยให้กับ แม่พร เนื่องในวันคล้ายวันเกิด ใน ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด สิบหกพฤษภาคมนะครับวันนี้ก็ถือว่าโตขึ้นอีกหนึ่งปี แข็งแกร่งขึ้นอีกหนึ่งปี นะครับสิ่งใดบ่ดีก็ให้ทิมไปในปี ที่ผ่านมา จากนี้บัดนี้เป็นต้นไป นะครับพรใดดี พรใดเลิศพรใดประเสริฐ นะครับ ขอให้ เขามาสู่ไม่พร มีแต่สิ่งดีๆกับชีวิต สุขภาพร่างกายแข็งแรงพลานามัยที่ดีมีความสุขตลอดไปขอให้อยู่กับครอบครัว กับลูกๆเพชรลำเพลิน ไม่ว่าจะเป็นวงที่จะก่อตั้งขึ้นในอนาคต ก็คือเสียงสะอ่อนพร้อมกับรถแห่เพชรลำเพลิน ขอให้ เจริญรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองตลอดไปเด้อ Happy birthday to you.
หอมเลยหอมเลย งานวันเกิดหรืองานแต่งครับ
เป็นภาพที่สวยงามมาก
เอาใหม่ยังไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาของไม่ดี
อันนี้กล้องเรามีความเร็วเท่าไหร่จับให้จับให้เห็นกันชัดๆ
หอมแช่เอาคุณนายคุณนายจะสอนว่าหอมแช่ไว้
เอาให้ชัดๆเลยนะ
กระเทียมเลยกระเทียมเลย ลูกเป็นผู้ชายคลิป
ภาพที่น่าประทับใจ
หอมขึ้นหอม หอมขึ้นหอมขึ้นหอมขึ้น ค่ะแปลกไหมเนาะ
เรื่องหอมคืน เรื่องหอมคืนคงไม่มีปัญหา แต่แต่แต่กว่าเขาจะหอมได้ไม่ใช่ธรรมดา เพราะว่าเขายังเขินอยู่ขนาดอยู่ด้วยกันยี่สิบกว่าปี เมื่อไหร่จะหายเขินสักที
คิดแล้วคิดอีก
หน้าแดงเลย
ฝากผู้สาวผู้สาวไหม
จะมาย่อแท้ หอมคืนใช่ไหมคะลูก ให้หอมตรงไหนคะ มันมีถุงเยอะเลยเด้
ที่สบายใจ
จุ่มพิษเลย จุ่มพิษเลย จุ่มพิษ จุ่มพิษเลย
กองเชียร์กองเชียร์
แปลงฟันแล้วแปลงฟันแล้ว
โอเค พ่อแปลงก็บ่เป็นหยังดอก หูกินอยู่
โอ้มันจำกินได้อ่ะ
เขาเขารู้กิน เพราะว่าถ้า ถ้าผิดกลิ่นคงไม่ใช่คนคนเก่าละ ถ้าเป็นกลิ่นใหม่ก็คือคนใหม่ แต่ตอนนี้ก็เป็นคนเก่าอยู่ก็ยังกลิ่นเดิม
จุบเลย จุบเลย จุบ
วันนี้กล้องเรามีความเร็วเท่าไหร่จับให้หมดเลยนะครับ
ก็ แม่พรขอเบาจักหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะนะคะก่อนอื่นนะคะแม่พรค่ะ ขอกราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนๆหมอลำกราบสวัสดีพี่น้องทั่วประเทศทั่วโลก ขอบคุณแฟนคลับ และก็สวัสดีพี่น้องที่นั่งอยู่หน้างาน ญาติมิตร พ่อแม่ที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ วันนี้ออกมา ยินดีแล้วก็มา Happy Birthday แม่พรนะคะ ดีใจมากๆ ดีใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดีใจกับการที่เราได้ ก้าวเดิน เดินไปข้างหน้าอย่างสง่างาม นะคะ หลายปีที่ แม่พรกับผู้ใหญ่บ้านได้ อยู่เคียงข้างกันนะคะ ประมาณ ยี่สิบสาม ปีได้แล้วนะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีแล้วเนาะนะคะกะ ก่อร่างสร้างตัวมาพอสมควร นะคะ บัดที่นี่ช่วงนี้ค่ะ ถือว่าพวกเราเป็นตัวของตัวเองละ เราไม่ได้รบกวนพ่อแม่แล้ว เราเป็นตัวของเรา แต่กลัวสิเป็นตัวของเจ้าของมันธรรมดาพี่น้อง เหนื่อยมากนะคะและก็ตอนนี้แม่พ่อภูมิใจ ภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือว่า แม่เป็นแม่ ของ ถือว่าเป็นแม่ของ ความยิ่งใหญ่ เพราะว่าแม่มีลูกหลาย ไม่ใช่ว่ามีลูกแค่สองคนสามคน มีลูกเป็นร้อยสองร้อย ความรับผิดชอบ หนักขึ้น แล้วก็เหนื่อยขึ้น เหนื่อยขึ้นมาก ให้ลูกผู้นี้แล้วก็เหลือลูกผู้นั้น ให้ผู้นั้นแล้วก็เหลือผู้นี้ เยอะแยะมากมาย ซึ่ง นะคะ ผู้อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ก็คือผู้ใหญ่บ้านสายจวด ถึงเวลาเพิ่นสิเป๋นิดเป๋หน่อย แต่ก็ไม่ได้หนีไปไหน ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ก็ยังเหมือนเดิม อืม เพราะว่าเขามีแนวเนาะ เพราะว่าเขา
เอา
เพราะว่าเขามีแนว
โอ้
มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
แนว แนวเลยเนาะ
แนวจุดๆๆนะคะ ก็คือแม่พ่อดีใจนะคะที่ตอนนี้เพชรลำเพลินของเรานะคะอบอุ่นมากๆอบอุ่น